ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองนะฮะที่ที Channel ครับอย่าบังสิวะนี่ มันมารีวิวนะฮะอาวุธที่มีชื่อว่า DOujima ที่เพิ่งรีมาใหม่เอามายังกันจริงก็ไม่รีมาใหม่หรอก วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะก็ไปดูกันก่อนไปดูกดไลค์กันก่อนด้วยนะฮะเดี๋ยวชิบหายละ
โอ้ย
ชิบหายแล้วแบงค์ สวยละ
ปะ
ไอ้ scroll เมาส์อ่ะเวลามันเลื่อนอ่ะมันจะซูมลงนะเข้าซูมออกใช่ไหมอันนี้กลายเป็นหันขึ้นหันลงละสวยละ
สวยแล้ว
สวยละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่หน้าจอนี้ก็ดีละนะฮะก็
สวยแล้ว
ตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่ราคา50เฮ้ยพูดผิดนะเดี๋ยวแบงค์ไปดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะกลับมา
ลืมราคา
7ลืมไม่ได้ลืมจะให้ดูก่อน75 ล้านจำได้อยู่ จาก5 ล้านนะฮะพุ่งไป75 ล้านเลยโอ้โหแบบ เนี่ยเอาผม
ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
ไม่แน่ใจนะว่า
ล้าน
มันพุ่งไปไม่แน่ใจมันอ่านยังไงนะแต่ผมอ่านว่า DOujima นะฮะ rank A นะฮะ มีโบนัส skill คือ Rage หรือเปล่าวะ Warage อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อยู่นี่ตรงนี้เจ้าตัวนี้ นี่ราคา 75 ล้านมี2 stage นะ อันนี้มันรีเมคมาใหม่ ไม่แน่ใจว่าอันที่2มันรีเมคหรือเปล่านะฮะ แต่ผมจำว่ามันรีเมคทั้งคู่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปกลับไปหาแบงก์ก่อน ส่วนงำงำ กุด งำ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาดูที่คลิกนะฮะ คลิกจะมีอยู่2 pattern นะก็คือคลิกแบบนี้ คลิกปกติเสยขึ้นซ้ายแล้วก็ปาดตรงขวาเนี่ย แต่ไม่เนี่ย เอาหนึ่งนะ มันดันศัตรูว่าอันก่อนดันนะฮะ เนี่ย อันก่อนดัน อันนี้ไม่ดันนะ
ไปมา
โอเคดีกว่าแต่ก่อนหน่อย skill E skill E เป็นการพุ่งไปแล้วผลักผลักไปด้วยนะฮะ มันจะไม่ combo กับ skill อื่นนะฮะ เดี๋ยวบอก skill R เป็นการผลัดปัดไปเหมือนเดิมปัดไกลกว่า E
มันเป็นอะไรกับผักเนี่ย
ดูที่ skill F นะ skill F เป็นการกระโดดไปตุบเนี่ย แต่ทำไม F มันดูเอาจังวะ
ไม่ต้อง ผัก
skill F มันเอาไว้ combo อัน combo ไอสอง stage แรกจะมี combo ก็คือ E แล้วก็ F นะฮะ หรือไม่ก็ R แล้วก็ F นะ อันนี้คือ combo นะ หรือไม่ก็ R หรือไม่ก็ R E F อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูไหมลองดูนะแบงค์
กี่ตัวครับให้เลือกเต็ม
นี่ใช้นี่
เลือกผม
stage แรกใช้0 RC นะฮะนี่ stage ที่2ใช้5ล้าน RC นะมีแค่นี้ โคตรน้อยเลยนะโอเคมา นี่ดู skill R E ไม่ได้วะทำไมก็น่าจะต้องเป็นชื่อพุ่งไปหรือไม่ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวจะไม่รีวิว skill C นะเพราะ skill เป็นโบนัสเฉยๆ skill E F แล้วก็ R โอเคแบงค์ E F R ตัว E ตรงนึงนะฮะตัว F แล้วก็ตัว R นะฮะถ้า E ไม่โดนก็ขอให้ R ใส่นะฮะเพื่อเป็นการผลักศัตรูไปข้างหลัง เพื่อให้ F มันโดนนะเพราะ F มันโดนยากมากเลยนะ สอง stage แรกมาดูที่ skill C นะ skill C เป็นอย่างนี้นะมันจะทำให้เปิดโหมดที่ทำให้ตีแรงขึ้น
ดาเมจ
ตีแรงขึ้นนี่ ดูดิ ดูดิ โคตรแรงอ่ะ มัน
ทำให้
ไม่แรงหรอกไอ้ผมลืมไปนะมันไม่ได้แรงนะลืมไป มันทำให้ skill เร็วขึ้นเฉยๆนะมันทำให้ skill เร็วขึ้น พุ่งไปข้างหน้าเร็วขึ้น dash เร็วขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยประมาณนี้นะฮะแต่ cooldown ก็ยังเหมือนเดิมฮะมันทำให้ skill ไวขึ้นเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ อันนี้คือตอนเปิดโหมดนะฮะ นี่คือตอนยังไม่เปิดโหมด นี่ เนี่ยมันก็รีช้าๆนะฮะก็ stage แรกมีแค่นี้แหละ ก็ก่อนที่จะไปสู้นะขอแนะนำให้กดตัว C แล้วก็จากนั้นก็กระหน่ำ skill นะฮะ โอเคนะการเปิดปิดก็ไวพอสมควรเลย ส่วนการตัว T ก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ เหมือนเดิม โหหน้าดำคำเขียนมาแล้วเนี่ย วันนี้ stage 2นะฮะ5ล้าน RC นะฮะก็จะเป็นคล้ายๆกับหอกนะฮะ ก็มันก็หอกนะไม่คล้ายหรอกเนาะ
อะไร
มันก็หอกอะเนาะ การคลิกนะการคลิกมีอยู่2
ออก
pattern เหมือนเดิมนะฮะก็คือการ จ้วงแล้วก็ฟันนะจ้วงฟันจ้วงฟัน อยู่2เนี้ย
ยิงฟัน
มีไม่มี skill C นะ
อืม
stage 2น่าเสียดาย ถ้ามีจะเป็นยังไงวะเหมือน stage แรกปะ ผมบอกแล้ว stage 2ไม่มี combo นะผมบอกไว้เลยนะฮะผมลองดูแล้ว
ไม่ออก
มันนึกไม่ออกจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรแบบ มากันมานู่นมาเนี่ยมีแต่พุ่งเนี่ย
มีแต่พุ่งกับพุ่ง มีแต่พุ่งกับพุ่ง
skill E นะฮะ skill E ฟุบอย่างเงี้ยเป็นการควงสว่านแล้วก็ ปัดไปอย่างงี้ นี่ ผมจะเอามา PVP ให้ดูเลยนะว่า PVP กับทาทาระได้ไหม ต่อไป skill R นะฮะ เนี่ยเป็นอย่างงี้ พุ่งไปแล้วจิ้ม อย่างนี้นะฮะส่วนไป skill F ก็เป็นการพุ่ง3รอบนะฮะเป็นการปัดไม่เชิงว่าพุ่งเป็นการฟันพุ่งฟันพุ่งแล้วก็ พุ่งแทง นะฮะก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะฮะคือไม่ได้แย่มาก แต่ว่าก็จะ ไปมันจะเน้นที่การแบบเปิด PVP ทันทีนะแบบเปิดหางปุ๊บอย่างเงี้ยให้เปิดควินเก้ปุ๊บเนี่ยตีเลยนะฮะ ส่วนอาวุธอื่นๆแบงค์มาไป
อ่า
PVP นี่ เอาแบบใส่อาราตะเอาแบบไม่ใส่อาราตะนะฮะเพราะว่าใส่อาราตะมันยากนะฮะจะลองดูทั้งสองอย่างเลยมา เอาเป็น2แมตช์นะ2แมตช์2แมตช์แมตช์ละ2ไอ้แมตช์ละ3อะถ้าชนะสองรอบก็คือ เป็นแบบ แมตช์แรกจะมีอยู่ 2 แมตช์แบงค์แป๊บนึงแมตช์แรกจะมีอยู่2แมตช์ย่อยนะ
เอาหางไง
ไม่เอาล่างไหนก็ได้
นี่
แมตช์แรกมีอยู่2แมตช์ย่อยนะฮะนี่คือแมตช์แรกนะฮะเราจะใช้ปกตินะฮะ กับใช้แบบอาราตะนะฮะโอเคมาเริ่มเลย
เนี่ยต้องพูดอย่างนี้เลยเพื่อเป็นความแบบสมดุล
มันไม่สมดุล <laughs> ไม่โดน เอ้าเฮ้ย เนี่ยโดนยากมากเลยนะโดนทาทาระเอ้ย ดูดิดูทาทาระนะนี่เนี่ย โอ้โหดูท่านผู้ชม มันสู้กับทาทาระยากมากเลยนะฮะ stage แรก เพราะมัน นี่ โอ้ไม่โดนหรอกนะ ไม่โดนเลยเว้ย หมายถึงใครวะเนี่ยที่ไม่โดนเนี่ย โดนบ้างไหมเนี่ยแบงค์จะตายแล้วเนี่ย เนี่ย โอเคนะฮะ นี่คือแมตช์แรกมาดูแมตช์จุดมาดูแมตช์ต่อไปนะฮะโอเคเป็นอันนี้จะเป็นใส่อาราตะนะ วัวทูยากกว่าเดิมอีกอ่ะต่อมา อาราตะอันนี้ take damage ลงหน่อยเดียวเอง วู ซี ซีโดซีมันกดยากซีมันกดติดยาก มานี่ อุ้ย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  อุ้ย
แหม
อุ้ยอุ้ยจะโดนอาราตะจะโดนอาราตะกินแล้วเนี่ย
ทำไม่กันเหรอ
ก็อย่างที่เห็นนะฮะสู้ทาทาระ stage แรกยังไม่ได้เลย นะเพราะว่าทาทาระ มันซีซีเยอะจริงๆนะโอเค
ที่ฟังหลักจะนิ่งก็ได้นะ
มาดูแมตช์สองมาดูแมตช์สองมาดูแมตช์สอง
เขาไม่ดี
มา อันนี้
เราไม่ดีโทษสีโทษกอง
มา แป๊บนึงขอเอาซูมออกไกลๆหน่อยโอเคเริ่มเลย โอ้โหมันระเบิดไฟแล้วอุ้ย เก็บให้โดนนะฮะแต่พยายามอย่าอยู่ใกล้ ไฟแบงค์ โดนปะวะนะ โดนไม่โดนเราก็ต้องสู้ เฮ้ยโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ กูนะโดนอยู่
กูโดนอยู่
เฮ้ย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  อย่างที่เห็นนะมันสู้ยากมาก
แต่นะ
โอเคมาต่อ เอาเฮ้ยผิด stage 2เปิดง่ายกว่าผมจะเอาลองไปเกียนดูเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าโอเคเอาไปเกียนได้นะแบงค์อันนี้เอาไปเกียนได้อยู่เพราะเข้ามือฮะ เข้ามือนะเข้ามือมาต่อเลย ข้าไม่รับ damage จากไฟเจ้าหรอก <laughs> ยกเว้นมันจะแรงไป เอาเฮ้ยมันจะปัดไปปัดมาทำไมวะ ปึ๊บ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 
ยังไม่ติดกูไม่ไหว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยาเอ้ยเกือบชนะแล้วโอ้โห แม่ โถ นะฮะโอเค จะลองอาวุธอันนี้กับทาทาระไปตีบอสกันดูนะฮะเอตัวเกิดละ มาดูนะฮะจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการตีเสร็จ เอตัวเกิดแล้วนะฮะอย่างที่เห็นตอนในคลิป
ออกยังไม่ได้อ๋อ
รีตัวดิเพราะว่าเลือดไม่เต็มมันไม่ให้เข้า มา ผมใช้ stage 2เลยนะ stage แรกมันไม่โอเค ในการตีเอโตะเท่าไหร่ถึงแม้มันจะคอม skill หนักก็เถอะเดี๋ยวตีเดี๋ยว โอเคไป เอ้ย เอาเฮ้ยว้าว
แอรี่
โอ้ยังเป็นแอลลี่เนี่ยลืมโทษ เดี๋ยว ไปช่วยอยู่อุ๊บอุ๊บ เออตายคู่เลยเว้ย
เนี่ย
ไม่เปิดอาราตะนี่สู้เอโตะยากกะว่าจะเปลี่ยนอาราตะอยู่นะฮะมาดูให้ดูอาราตะ เปิด stage ผิดตลอดเลย ใช้แต่ stage
คีย์บอร์ดกูเริ่มจะพังแล้วจ้า คีย์บอร์ดขึ้นสนิม
เฮ้ยทำไมเอโตะเล่นกลัว โธ่
รู้สึกมันไม่ไวดั่งใจ
แบงค์อย่าไปปรับนะปรับแค่หนึ่งก็พอแล้วปรับแค่หนึ่งก็พอแล้ว
เออเนี่ยความไวหาร 3.4 เนี่ย ปรับ3.4เอายังไงเต็มอ่ะ
มึงเลื่อนทีมึงไม่หันหลังเลยเหรอวะเนี่ย
โอ้คีย์บอร์ดคุณอยากทำให้คีย์บอร์ดมันกดง่ายกว่านี้
คีย์บอร์ดใหม่มันก็กดยากทั้งนั้นเลยเว้ยคีย์บอร์ดเก่าแม่งกดง่ายมาก เดี๋ยวเรามาบ่นเรื่องคีย์บอร์ดทำไมเนี่ย
ปรับเต็มเลย หนึ่งเท่าเนี่ย
เรามาบ่นเรื่องคีย์บอร์ดทำไม ไม่ไหวละใช้ stage แรกนี่แหละ แทงสอง stage เลยดีกว่านะอุ้ยทำไมมันมาพุ่งหาตูเนี่ย มาเลยมา เอาเฮ้ย
รอดนะกูก็ตาย
มานี่มา นะก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะคือมันตีเอโตะได้โอเคแหละแต่ว่าไม่ได้เยอะมากก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะก่อนไปผมก็จะตีเอโตะให้ดูนะเฮ้ยอย่ามานี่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  มันไปตามเมาส์นะไอ้ skill มันไปตามตัวที่เราขยับนะ ฮะ ขอบอกไว้อย่างสุดท้ายเลยนะฮะ บอกไว้อย่างสุดท้ายนะ sub ช่องกูด้วย